สวัสดีค่ะ ไม่มีคาราโอเกะนะคะ เดี๋ยวร้องสดนะคะ พี่เบิร์ดเหนื่อยไหม เจอเธอทุกๆครั้ง พร้อมรอยน้ำตากับความทุกข์ที่มีมา เพื่อมาระบายเมื่อคนที่เธอรัก เขาไม่เคยแคร์ และเหมือนโดนเขารังแก อยู่รำไป ไม่อยากจะทำเธอให้เสียบรรยากาศ ว่ารักตัวเขา มากมายสักเพียงไหน มีเพียงคำถามเดียวที่ฉันไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันนั้นหวังห่วงใยและอยากรู้ เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใย เหนื่อยไหม กับที่ต้องร้องไห้ ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย ฝากเพลงนี้ให้ลุงพลนะคะ เหนื่อยไหมนะคะ ตอนนี้ลุงพล กับคนที่เธอรัก รักด้วยน้ำตา ช่างดูเหมือนมีคุณค่า กว่าใครทั้งนั้น ส่วนคนที่รับรู้ รักเธอมากมาย กลับเหมือนเป็นที่ระบาย อย่างเพื่อนกัน ไม่อยากจะทำเธอให้เสียบรรยากาศ ว่ารักตัวเขา มากมายสักเพียงไหน มีเพียงคำถามเดียวที่ฉันไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันนั้นยังห่วงใยและอยากรู้ เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ได้รู้และห่วงใย เหนื่อยไหม กับที่ต้องร้องไห้ ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใย เหนื่อยไหม กับที่ต้องร้องไห้ ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย ให้กับเขาที่เธอปักใจ ว่าเธอเป็นคนร้ายหรือเปล่า คนร้ายตัวจริงขอให้มอบตัวเร็วๆเลยเถอะค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังรอคำตอบอยู่ นะ คิดถึงมโน คิดถึงเขาเรียกว่า คุณธรรม จริยธรรม มโนกรรม วจีกรรม กายกรรม ทุกๆอย่างที่คุณทำนะคะ ยอมรับผิดเถิดนะคะ เมื่อยอมรับสังคมก็ให้อภัย คุณก็ไปรับโทษสิ่งที่คุณทำนะคะ ขอให้น้องได้ตายตาหลับ คนที่ชั่วที่ทำ คิดไม่ดีก็ขอให้รับกรรมนี้ไปนะคะ พอ รับกรรมเสร็จเดี๋ยว สิ่งที่คุณ ทำ มันก็จะคลี่คลาย แล้วก็คดีของเราก็จะกระจ่างแจ้งช่วย ไปมอบตัวกับตำรวจด้วยเถิด คนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่ ขอบคุณค่ะ